สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมา ดูของเล่นตัวใหม่ของผมครับนี่ครับ เป็นไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีครับ เพราะว่าเป็น เพิ่งเคยทำยังไม่เคยดักเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกมันว่าอะไร แต่ว่า ต้นแบบมันมาจาก ที่ดักกุ้งนะครับ ผมก็เลยเห็นที่ดักกุ้งดักแล้วมันเข้าปลา ก็เลย คิดทำอันนี้ขึ้นมา จากเศษวัสดุครับ อันนี้เป็นไม้เก่าๆนะครับ เป็นไม้ทำตั้งเอาไว้นะครับ เคยเอาไปดักครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ดักหมายธรรมชาติก็ไปดักในบ่อเห็นมันเข้า แล้วก็ ทีนี้ก็เลยตั้งเอาไว้ยังไม่เคยได้มาลองดักหมายธรรมชาติก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดักแถวๆนู้นครับ แถวๆหัวตอครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรครับ จะใส่ก็ไม่ใช่ครับ แต่เอาเป็นว่าเป็นที่ดักปลาก็แล้วกันครับ แล้วก็ค่อยมาดูกันว่า มันจะได้ผลหรือเปล่าครับผม ฝนกำลังจะตกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปดักนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ จะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ มันจะอยู่ตรงที่ปลายปาล์มนะครับ ปลายของต้นปาล์มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆครับ ที่ผมดัก นี่ครับ มองจากมุมนู้นเมื่อกี้ไม่เห็นชัดเนี่ยครับตรงนี้เห็นน้ำมันนิ่งๆดีครับ ก็เลยลองดูครับท่านผู้ชม แล้วเราค่อยมาลุ้นกันครับ เราค่อยมาลุ้นกันว่าจะได้ผลเปล่าครับเพราะผมเองก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันครับ ยังไม่รู้จักชื่อมันเลยครับแค่ลองทำเล่นๆดูครับเผื่อมันจะได้ผล เดี๋ยวเราค่อยมา ลุ้นพร้อมกันนะครับพรุ่งนี้ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าตอนนี้ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม ลุ้นสองอย่างนะครับลุ้นว่าจะได้ปลาหรือว่าจะหายไปกับน้ำครับ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยคืนเดียวครับท่านผู้ชม น้ำ เมาไม่ทันเลยครับคืนเดียว นี่ครับ เรียบร้อยครับค่อยมาลุ้นกัน แต่ถ้าจะให้ดีนะครับผมว่าถ้าเป็นการดักปลากดแบบนี้นะครับดักกับเหยื่อแบบนี้ คลองนี้ปลากดเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับ ปลากดเยอะครับ ผมกะว่าจะมาตกปลาอยู่ตกเบ็ดอยู่ แต่ว่าฝนมันตกก็เลยมาลองดูครับ ผมเอาซี่โครงไก่ครับกับ อาหาร ผสมกันครับแล้วก็แขวนซี่โครงไก่ไว้แล้วก็เอาอาหารไก่กับ รำผสมกันแล้วก็แขวนไว้เผื่อมีปลาเกล็ดเข้าครับ แต่จริงๆเนี่ย อยากจะใส่แค่โครงไก่อย่างเดียวครับ อยากจะลองปลากดดูครับว่ามันจะเข้าดูเป็นกดเหลืองนะครับกดคลอง ตัวโตครับไซส์โล2โลก็มีนะครับ ผมเคยมาทงเบ็ด มาปักเบ็ดเนี่ยครับ ได้ไซส์2โลแต่ว่าเป็นใช้เหยื่อลูกปลาครับเป็นลูกปลาหมอ ยังไงค่อย มาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าหากน้ำไม่พา หายไปเสียก่อนนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม